สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FUN GAME นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Royal casino เหมือนเดิมนะครับ เป็นเกมนี้นะครับเล่นแล้วได้ชิปนะครับนำไปแลกเงินได้จริงๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ วันนี้มันจะมารีวิวเกมตีหนูนะครับ เกมตีหนูนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวโหลดก่อนแป๊บนึงนะครับ เกมนี้นะครับได้เงินจริงๆนะครับ สามารถนำชิปนะครับนำชิปไปแลกเป็นเงินได้นะครับ1ล้านชิปนะครับ ได้เงิน100บาทนะครับ ถ้าใครไปแลกนะครับ ก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมทำคลิปให้ดูนะครับ ก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับ ในช่องของผมเองครับ ช่อง FUN GAME นะครับทุกคน อันนี้ก็จะมารีวิวการเล่นเกมตีตุนนะครับ ผมก็จะรีวิวเล่นเกมเกือบทั้งหมดในแอป Royal casino นี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมโหลดก่อนแป๊บนึงนะครับ ผมก็จะมาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ มันก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเล่นได้หรือไม่ได้นะครับ บางทีก็เล่นได้เยอะได้น้อยนะครับ มีเสียมีได้เป็นปกตินะครับ มันเป็นเกมนะครับทุกคน ก็ผมก็สำหรับเดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนมีนาก็ผมก็แลกชิปไปหลายชิปเหมือนกันนะครับ ได้เงินมาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโหลดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการขายชิปนะครับ ชิปได้ถึงเป็นล้านล้านชิปนะครับ ก็ต้องสมัครเป็น VIP นะครับ VIP 3 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมเป็น VIP 4 นะครับ ผมก็สามารถขายได้ปกตินะครับ ถ้าใครอยู่ VIP 3 ก็สามารถขายได้นะครับ VIP 1 2 ยังขายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านใต้คลิปนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับ โค้ดรับชิปฟรีนะครับ 100,000 ชิปนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกกดลิงก์นะครับ ก็เอาโค้ดผมไปกรอกได้นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สำหรับลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้นะครับ ไว้ให้ในใต้คลิปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการเล่นเกมตีหนูดินหรรษานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เล่นแบบมันมีค่ากระจายแล้วก็ตีทีเดียวตายนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในตีทีเดียวตาย นี่ คูณ200 300 400 500คูณทีละ 1,000 ไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเลือกค้อนนะครับ ก็ต้องกดในรูปค้อนนะครับว่านี่นะครับ มันมีให้เลือก จะมีกระดูก แล้วก็มีค้อนไม้ แล้วก็กระดูก แล้วก็เหมือนอะไรอะ ที่ปั๊มส้วมตันยังไงไม่รู้ แล้วก็ เป็นก้างปลานะครับ แล้วก็กระทะนะครับ ผมเลือกเอาเป็น นี่นะครับ ตัวดูด ตัวปั๊มส้วมนะครับ ก็เราก็กดตีได้เลยนะครับ นี่ครับ ตีทีเดียวตายนะครับนี่ ไอตัวสไปเดอร์แมนนะครับ ถ้าใครตีได้มันก็จะเป็นขึ้นมาเหมือนไอ สปินนะครับ มันก็จะได้เพิ่มเงินให้เราเยอะนะครับ อันนี้ตีทีเดียวตาย มันก็จะหายไปนะครับ มันก็จะไม่อยู่ค้างนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับผมได้นี่ครับ นี่สไปเดอร์แมนนะครับ จริง จริงหรือปลอมนะครับ ดูนะครับ มันจะบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ได้ 6,000 แล้วนะครับ นี่ได้ 9,000 นะครับ 15,000 แล้วนะครับ ตอนนี้ เป็น 24,000 นะครับ อันนี้เราตีมันตายนะครับ เราก็ได้ครับ ตอนนี้ 30,000 ละ มาดูมันก่อนนะครับ มันก็สปินปินสปินสปินไปเรื่อยๆ โอ้ อันนี้ได้ 90,000 เลยได้ 120,000 นะครับทุกคน คนดูนี่ นี่ 150,000 ไปแล้ว นี่เรียบร้อยนะครับ ได้ 150,000 นะครับทุกคน นี่ ต้องตีทีเดียวตายนะครับทุกคน บางทีเราก็ได้พวก คูปองบัตรฟ้าอะไรเงี้ยครับ บัตรฟ้าแล้วก็ จะได้นะครับบางทีนะครับ บางทีก็ไม่ได้นะครับ
Bye bye.
แสงสีเขียวอะไรเนี่ย นี่ผมได้สไปเดอร์แมนอีกแล้วนะครับทุกคน ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรเป็นแสนเมื่อกี้ งงมาก นี่แหละครับ มันก็จะให้แจ็คพอตไปนี้ไปนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ โอ้ อันนี้ได้90,000นะเมื่อกี้นะครับ สไปเดอร์แมนได้90,000นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ก็เล่นสนุกสนุกไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ เปลี่ยน ค้อนตีก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นกระทะนะครับ นี่มีเสียงด้วย ไม่ค่อยมันเอา นี่ เดี๋ยวเอาเป็นค้อนไม้ธรรมดาก็ได้ครับ ไม่ค่อยตาย เอาเป็นนี่ กระดูกหมา โบนัสมันก็ไม่ได้มาตลอดนะครับทุกคน มันก็จะมาแบบนานๆทีมา หรือถ้าฟุกก็มาติดต่อกันก็มีนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ค่อยมาบ่อยนะครับทุกคน ลองให้ดูทุกอันเลย ตอนนี้เป็นก้างปลาทีนี้ นี่ อันนี้ เปลี่ยนมาเป็นอันเดิมนะครับทุกคน นี่อ้อแสดงว่าอันเดิมนะครับทุกคนตีตาเร็วนะครับทุกคนแสดงว่าไอ้ดูดซ่วมนี่มันตีตาเร็วนะครับ นี่ ได้โบนัสแล้วนะครับทุกคนดูนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ ได้30,000ครับทุกคน อะไรเนี่ย ได้ไม่เยอะครับตัวนี้ นี่ผมได้สไปเดอร์แมนอีกแล้วครับทุกคน ก็ลุ้นกันว่าจะได้กี่บาทนะครับ ได้34,000 34,000สไปเดอร์แมน โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตีหนูดินนะครับ ก็ได้ ชิปประมาณ 200,000 กว่านะครับจาก 1,100,000 ชิปนะครับประมาณ 200,000 300,000 เนี่ยครับ โอเคครับทุกคนถ้าใครอยากลองมาเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ดาวน์โหลดฟรีนะครับทุกคน แล้วก็ผมจะทิ้งโค้ดกดรับชิปฟรีด้วยนะครับ 100,000 ชิปนะครับรับฟรีไปเลยกรอกโค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครที่ มีข้อสงสัยแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้ก็จบเลยก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้นะครับมาสนุกด้วยกันนะครับแถมยังได้เงินด้วยนะครับได้เงินจริงๆนะครับทุกคนชิปสามารถแลกเป็นเงิน ได้เลยนะครับเงินเข้าบัญชีธนาคารจริงๆนะครับ1 ล้านชิปนะครับเท่ากับ100 บาทนะครับเป็นเงิน100 บาทเลยนะครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ